สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กับจ่าหนก Channel เช่นเคยครับ ช่องที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับสาระดีๆ เกี่ยวกับการเลี้ยงม้า ฝึกม้าขี่ม้าต่างๆนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมพร้อมทั้งกดไลค์ พิมพ์ข้อความกดติดตามเป็นกำลังและแรงใจให้กับจ่าหนกเป็นอย่างดีครับ วันนี้จ่าหนกพาทุกท่านครับ มาชมแม่ม้าสองตัวนะครับ เป็นแม่ม้าท้องนะครับ อายุท้องประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ โดยตัวที่หนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ นะครับเป็น แม่ม้าสีแดงหน้าลาดนะครับ โดยความสูง ประมาณเมตรยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ผสมกับพ่อม้า เจ้าสกายเป็นพ่อม้าด่างนะครับ ให้ลูกถือว่าชั้นโอเคครับ ชั้นเยี่ยมเลยนะครับ การจ่ายลูกแน่นอนมากครับ พ่อม้าตัวนี้ด่างแน่นอนครับ เป็นสายเลือดปู่นะครับ พ่อของสกายเป็นแชมป์โลกนะครับม้าเพ้นเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้ได้เสียไปแล้วแต่ว่าพ่อม้าสกายยังอยู่นะครับ ม้าอยู่ที่เขตอำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ โดย ตัวที่สองนะครับ ก็ อายุท้องก็จะเท่าๆกัน
ลูกเลาตัวล่าสุดตัวใดครับ
นะครับ
แต่แต่แต่ให้ลูกงาม
นางเมื่อกี้บ่
อืม ลูกเราตัวล่าสุดตัวใดครับ
เดี๋ยวนะ
นางเมื่อกี้บ่
ประมาณเมตรเท่าใดครับซุมสองตัว
บอบอบอ เอ่อ
ประมาณยี่สิบเจ็ดเนาะครับ
ประมาณเมตรเท่าใดครับซุมสองตัวนี้
อันนี้เม็ดเม็ดเม็ดยี่สิบเจ็ด
ประมาณยี่สิบเจ็ดนะครับ
ตัวนี้มันยี่สิบเจ็ดทั้งสองทั้งสอง
มันสิยาว แม่นแม่น
ยี่สิบเจ็ด มันยาว แต่ว่ามันเป็นมาตัวนี้มัน
สีไง
มันสีเงา
แม่นแม่น
มันมันยาว แต่ว่ามันเป็นม้าหนังบาง
อืม
เป็นม้าหนังบาง คืองัวควายนี่คันคันมันหนังหนามันก็ทรงรูปมันบ่ล่ะรูปมันดี
ใช้ได้
แต่มันลูกออกมาลูกออกมากะโอ้ใส่ได้ทุกตัวเลย
ใช้ได้
เอ่อมันมีมันมีตัวหนึ่ง
ลูกเลานี่บ่ครับ
อยู่กับเสียทอง สูงร้อยสี่สิบ ดังคักปานนั่ง
ลูกเรานี่บ่ครับ
เออ
อืม
แต่มันเป็นตัวผู้ ตอนนั้นออกไปโอ้ลูกมาหลายก็เลยขายเลยขายสองหมื่น
นี่แหละครับเจ้าของนะครับเป็น คุณลุงนะครับที่เคารพนับถือนะครับ อยากจะ แบ่งปันนะครับ แม่ม้าออกจำนวนสองตัวนะครับสองแม่ท้องทั้งคู่นะครับ จ่าหนกก็ได้ไปพบไปเจอไปเห็นไปจับด้วยตัวเองนะครับ ก็ถือว่า จากผลงานนะครับของพ่อม้าแล้วก็การส่งลูกของแม่ม้าทั้งสองตัวนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ แนะนำสำหรับท่านที่มองหานะครับ อยากจะ นำม้านะครับไป เล็มหญ้านะครับแทะเล็มที่สวนที่บ้านของท่านนะครับ แนะนำ ม้าทั้งสองตัวนะครับ ราคาก็ เป็นกันเองนะครับ ก็สามารถโทรไปสอบถามนะครับได้นะครับที่เบอร์เดี๋ยวจ่าหนกจะพิมพ์เบอร์นะครับทิ้งท้ายไว้ที่ ข้อความด้านล่างนะครับ ก็โทรไปสอบถามได้ครับ นะครับ ก็ภาพนะครับอาจจะน้อยสักนิดหนึ่ง เพราะว่าโทรศัพท์แบตของจ่าหนกนะครับได้มีจำกัดแล้วก็หมดนะครับแล้วคืออาจจะวนไปวนมาสักนิดหนึ่งนะครับ แต่แม่ม้านะครับตามที่จ่าหนกได้เห็นก็คือถือว่าโอเคครับ แนะนำ ข้อดีก็คือ การส่งลูกท้องแล้วนะครับ แล้วก็สามารถผูกล่ามได้นะครับ ลูกผสมนะครับสองแม่นี้เป็นลูกผสมนะครับ ก็ การส่งลูกก็ถือว่า มาตรฐานนะครับความสูงนะครับทั้งคู่ก็ประมาณเมตรยี่สิบเจ็ดนะครับ เมตรยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ อีกนิดนึงครับสำหรับ ราคาแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จ่าหนกแนะนำให้โทรไปที่ เบอร์ของคุณลุงนะครับเจ้าของโดยตรงนะครับโดยเบอร์
ประมาณเมตรเท่าใดครับซุมสองตัว
จ่าหนกพิมพ์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ
ว่ามันยี่สิบเจ็ด
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ